สวัสดีค่ะ วันนี้ หนูน้อยวิถีบ้านๆนะคะ มานา เรียกขวัญข้าวนะคะ เป็นประเพณีอีสานนะคะ สืบทอดกันมา แต่โบราณนะคะ หลังที่ ออกพรรษานะคะ ลาพระเจ้าแล้วก็จะมาเรียกขวัญข้าวนะคะ คุณยายถนอมก็หลานๆมาแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
นี่ค่ะ พาชมบรรยากาศตอนเช้า
เออกับถึงแล้วนั่นแล้ว โอ้
เข้าตอนเช้านะคะ บรรยากาศเช้าๆ ท้องทุ่งนา
เอาจอบไปปิดน้ำมาตะหนุนให้เลยติดแน่นไป
ไปดูคุณยายถนอมเตรียมของมานะคะ ได้อะไรมาเรียกขวัญข้าวมั่งนะคะ ดูน้ำค้างตอนเช้าๆ
นู่นนู่นนู่น
น้องม่อนกับน้องแม็กก็จิสนุกสนานในการ ไปดูปลาดูน้ำนะคะ งามนะคะ
ลืมขวน
ไปดูคุณยายถนอมเตรียมของนะคะ
โอ้ยคุณแม่เอ้ยลูกเขา
สวัสดีค่ะคุณยายถนอม
สวัสดีจ้า
คุณยายถนอมกำลังทำอะไรเนาะค่ะ วันนี้
วันนี้มาทำขวนเขา
มาทำขวัญข้าว
จ้า
เป็น
เป็นประเพณี
ประเพณีนี่ค่ะให้ไง
จ้าเป็นประเพณี
อ๋อที่ชาวอีสานสืบกันมานี่ค่ะหลังจากถ้าออกพรรษาแล้วนี่ค่ะให้ไง
จ้า จะออกพรรษาเลยก็ทำขวนเขาอีก ทำขวนเขาตอนนี้ก็ อีกทีหนึ่งก็ทำ เดือนสามออกใหม่สามคำ
อืม ทำสองรอบนี่ค่ะ
เด้อแม่โพศพโพสีนางธรณีพ่อเฒ่าเจ้าไรเจ้าหน้าเจ้าฟ้าพญาใหม่วันนี้วันดี มากินมาชมมาเชยมา ผมสู่ลูกใหม่ผลไม้หลากใหม่เด้อคุณแม่เอ้ยหน้าไต่หน้าเนื้อ ให้มากินกระลูกมาชมมาเชยนำกันมากินระกินรุม หน้าไต่หน้าเนื้ออยู่ภูเขาไหนก็ให้มา มาชมมาเชยมาระมาร่มให้ได้หลายๆนี่โอออกไวๆก็ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต่าแม่โพศพโพสี ต้องเสียอกเสียใจต้องแต่งเนื้อแต่งตัวเด้อคุณแม่เอ้ย ขวัญมาเด้อกู แต่งเนื้อแต่งตัวมา ผลไม้หลากใหม่มากินสมกินสูบกินได้ออกไว้ไว้ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า แต่งเนื้อแต่งตัวเด้อคุณแม่เอ้ย แต่งตัวขวัญให้มาเด้อกู หน้าไต่หน้าเนื้อมาระมาโรมกันให้หมดเด้อคุณแม่เอ้ยนี่ มาชุ่มมาเชย มากินสมกินผลไม้ด้วย หน้าไต่หน้าเนื้อก็ให้มาระมาโรม เสียงปลาด้วย นางธรณีเจ้าไรเจ้าหน้า กินกระลูกกระหลานชมมาเชยแต่งเนื้อแต่งตัวได้ได้หลายก็ได้ออกไวไว เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ปวดมาเลยกู จมเสียอกเสียใจ
อันนี้ก็เป็นประเพณี ของอีสานนะคะ มาเรียกขวัญข้าว นี่ค่ะ ของที่แต่งเตรียมมานะคะ
พาน้องกลับมา แง มันนำข้านกับพาน้องไปพาน้องกลับมา เราเอาจอบทิ้งตรงไหน เนี่ยเอามา ตาจบกันมาปิดน้ำน้ำโอ๊กหมดแล้วเดี๋ยวมูนี่กินท่าน แม่ เดี๋ยวค่อยมากระตาดอกไม้มาปิดน้ำนี่
เด็กๆก็สนุกกันใหญ่เลยนะคะ นู่นน้องหม่อนกับน้องแม็ก
เอาจอบทิ้งไหน
เล่นอยู่ด้านนู้นนะคะ
แล้วหมูน่ะมันสิออกไม่ทัน เสียงปลาน่ะ
เสียงปลากระโดด หนูน้อยวิถีบ้านๆขอขอบคุณมากนะคะโปรดติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ